Doingern channel
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doingern channel นะครับ ก็คลิปนี้ก็ เราจะพาไปดู ตลาดมะละกอครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นเราทำ คลิปเก็บมะละกอคัดมะละกอแล้วก็เอาขึ้นรถ แต่รถนี่เป็นรถวินนะครับ รถคอกที่เราจ้างมา ให้ไปส่งที่ตลาด เดี๋ยววันนี้เราจะพา ไปดูตลาดกันครับ เดี๋ยวเราเอาไปเองนะครับ ว่ามะละกอมัน เหลือน้อยแล้วครับ จะจ้างรถก็ไม่คุ้มครับ นี่ครับ ดูครับ ข้างหลังครับ เต็ม เอียด เรามาดูข้างหน้าครับ ข้างหน้ารถ นี่ก็เต็มเหมือนกันครับ นี่ครับ ไม่รู้อะไรเป็นไรครับเต็มหมดครับ <laughs> นี่ข้างบนน่าจะเป็น <laughs> ของฝาก ข้างล่างนี่เป็นมะละกอครับ ยัดใส่เต็มแคปแล้วครับ นี่ครับ สภาพ เต็มทั้งคันครับ ดูครับน่าจะลอยๆหน่อยครับเพราะมันจะหนัก ข้างหลังนิดนึง เดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างหลังมีกรงนก ไปด้วยครับ พอดี ติดกรงนกไปคืน เพื่อนครับ ให้ดูบรรยากาศ ก่อนเราจะออกรถกัน ดูครับหน้าก็จะลอยๆหน่อยครับ เพราะว่าน้ำหนักรวมวันนี้ก็2 ตัน 2ครับเบาๆ ก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ครับพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ2 ตันกว่าก็ น้ำหนักกำลังพอดีครับ นี่ครับรถเราเดิมๆครับไม่ได้เสริมอะไร ไปกันเลยครับ เราจะพาไปเที่ยวตลาดกัน ก็ตอนนี้ก็ บ่าย 2:30ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับที่ เราจะไปถึงตลาดด้วยน้ำหนักรถ2 ตันกว่าครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับ เดี๋ยวตามชมกันครับ ก็อันนี้เราก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งครับนี่เราก็กำลังขึ้นลอยฟ้าครับ เป็นดอยที่สูงที่สุดใน อำเภออุ้มผางนะครับ นี่เราก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณเนี่ยครับ20ก็จะวิ่งอยู่ประมาณเกียร์1เกียร์2เกียร์1เกียร์2รถหนักครับ เนี่ยกำลังไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็เมื่อกี้ฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวถนนยังเปียกๆอยู่นะ เราก็ไปเรื่อยๆครับ รถหนักเราไม่รีบครับ ใจเย็นๆ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ นี่ครับ บรรยากาศ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นวิวครับลอยฟ้า นี่ครับ เราก็ขานไปเรื่อยๆ ไปกันต่อครับ นี่ครับเราก็ลงมาถึง จุดพักรถครึ่งทางของ อำเภออุ้มผางครับตอนนี้ก็เป็นอุ้มเปี้ยม เราก็มาพัก รถตรงนี้ครับ เมื่อกี้ลงดอยมา ได้กลิ่นไหม้นิดๆครับ นี่ครับ เบรกเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ก็ยังร้อนๆจระบีน่าจะเยอะครับ ก็ได้กลิ่นไหม้นิดหน่อยเราก็ลง1ลง2มาตลอด นี่ครับ เราก็มาตรวจเช็ครถ เช็คเชือกเช็ค ทุกสิ่งอย่าง เช็คความเรียบร้อย ของ ตัวรถครับ ก็อากาศร้อนครับ เบรกก็ เราต้องใช้เบรกอย่าง ระมัดระวังครับไม่งั้น เดี๋ยวจะ เบรกไหม้ครับเพราะว่ารถเราหนัก เดี๋ยวเราก็พักรถสักแป๊บหนึ่งก็ไปต่อครับ โอเคครับ ครับเราก็ลงดอยมาแล้วครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงแม่สอดแล้วครับ นะครับ ก็ด้วยเวลา พอสมควรอยู่ครับเราลงมา บ่าย 2:30ตอนนี้ก็ 6:30ครับ 3 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งก็รถหนักครับวิ่งประมาณ4 ชั่วโมง ก็ดีว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับเพราะว่าเราไม่ได้รีบสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถเปล่าก็3 ชั่วโมงครับไม่รถหนักก็นี่ครับประมาณนี้4 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราจะพัก กินข้าวกินปลาที่แม่สอดสักแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ เครื่องได้พักบ้างเบรกช่วงล่างอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็ ไปต่อกันครับ ก็ นี่เราก็พักรถเรียบร้อยเราก็ เดินทางต่อครับนี่ก็เป็นทางสายตากครับถนนก็จะกว้างหน่อย แล้วก็รถก็จะเยอะหน่อยครับนี่เราก็ไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้ความเร็วประมาณ 60-70 ประมาณนี้ครับรถหนักเป็นบางช่วงก็40ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อันตราย นี่ครับ ทางก็จะกว้างครับ4 เลน ดู วิ่งได้สะดวกครับ รถก็จะเยอะๆหน่อยรถบรรทุกรถอะไรก็เพียบครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ก็ขับมาครึ่งทางแม่สอดเราก็จะเห็นด่านนะครับ ด่านชื่อว่าด่านห้วยยะโอ จริงๆมันมี3ด่านนะครับด่านแรกเป็นด่านห้วยหินฝน ลงแม่สอดนี่ด่านที่2เป็นด่านห้วยยะอุครับแล้วด่านสุดท้ายก็ด่านก่อนถึงตาก เดี๋ยวนี้เราก็จอดลงเวลากันครับ ก็ต้องลงเวลาทุกคันรถบรรทุก ก็เดี๋ยวเราไปลงเวลาครับนู่นครับด่าน ก็เมื่อกี้ไปลงเวลาครับรถบรรทุกทุกคันก็ต้องมาจอดลงเวลา ที่นี่ครับเวลา เราเอาสินค้าออกลงเวลาลง รหัสสินค้าถ้ามีรหัส แล้วก็ลงชื่อคนขับ แล้วลงทะเบียนรถยี่ห้อรถครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ก็เราก็ ขนมะละกอมาครับเราก็ลงเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปต่อครับ ไปกันเลย ก็นี่ครับเราก็ ลงจากสายแม่สอดตากมาแล้วครับ นี่เราก็มาอยู่สายเอเชียครับที่จะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพครับ พอลงดอย สายแม่สอดเราก็ ถือโอกาสมาพักด้วยครับที่ปั๊มปตท.นี่ครับ แวะเช็ครถเช็คผ้าใบเช็ค เบรกอะไรต่างๆ นะครับ ว่าเราเพิ่งลงเขามาครับก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นทางเรียบแล้วครับ ยาวยัน กรุงเทพเลยครับนู่นครับ นี่ก็เราก็มาพักที่ปั๊มปตท.ครับ นู่นก็คือทางสายหลักครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะจอดพักกันสักครู่ครับ ก็ พอพักอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อนะครับ ก็ขณะนี้ก็ ตี 1:30 นะครับ นี่เราก็เข้าเขต อยุธยาแล้วครับ เราก็ ขี่มาเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกว่ารถขาเข้านี่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันดึกแล้วครับ แต่รถขาออกนี่ก็มีประปรายครับนี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนี่ยป้าย นี่เราก็เหยียบมานี่ครับ มา110ครับอยู่ในเกณฑ์นี้ครับ110 190เพราะว่ารถเราหนักเรา ขี่ เร็วไม่ได้ครับ นะครับแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆครับแล้วน่าจะไปพักจอดพักรถที่ แถวๆน่าจะเป็นรังสิตครับนี่ครับ แล้วก็ น่าจะไปพักรถที่นั่นก่อนที่เราจะเข้าตลาด นะครับ ก็ ไปกันต่อเรื่อยๆครับคืนนี้ราตรีนี้ยาวไกลครับ ครับนี่ก็เกือบตี 2ครับเราก็ มาจอดพักรถที่ ปั๊มปตท. ก็นี่ก็จะเข้ารังสิตแล้วครับ ก็ใกล้แล้วครับ ออกมาเข้าห้องน้ำห้องท่าครับแวะเช็คความเรียบร้อย ของรถนิดนึง นี่ครับก็มี ข้างนี้รู้สึกว่ามันจะหย่อน โดดคอสะพานไป 2-3 รอบครับไปตรงนี้หย่อนลงมาเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับใกล้ถึงแล้ว เราก็ มัดเชือกขึ้นอีกนิดนึงก็ได้อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวพักเข้าน้ำรถสักแป๊บนึงก็ไปต่อกันครับ ก็หลังจากที่พักกันสักพักหนึ่งก็ เดินทางต่อครับ ก็อีกไม่ไกลแล้ว ก็ เดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดครับ ครับเราก็มาถึงตลาดแล้วครับ นี่เราก็จะเข้าช่องรถ สินค้านะครับ ที่ตลาดสี่มุมเมือง ก็เดี๋ยวเราเอารถไปเข้าช่องแล้วก็จ่ายค่าผ่านตลาดกันครับ ไปกันเลย นี่ครับเราก็เข้าด่าน ตรวจสินค้าแล้วก็ จ่ายตังค่าผ่านด่านมาแล้วครับนี่ตลาดสี่มุมเมือง ก็เราเป็นรถมะละกอฮอลแลนด์นะครับมะละกอสุกก็ จะเสียค่า ผ่าน ด่านทางเข้าก็300 บาทครับ ซึ่งเราไม่ใช่รถแผง ก็จะเสียเต็มครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตั๋วผ่านมา นี่เลยครับ ล็อกมะละกอ เดี๋ยวเราก็จะผ่านเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เปิดฉากลุยมาก็ นี่ครับก็จะเห็นมะละกอเรียงรายกัน เยอะแยะเลยครับนู่นครับแผงมะละกอทั้งนั้นเลยครับซ้ายขวา ก็จะมีมะละกอสุก ให้เห็นกันครับนี่คือแผงมะละกอทั้งแถวเลยครับ ดูครับก็จะมีพนักงานลงมะละกอมา ต้อนรับครับคอย <laughs> เอาของลงครับนี่ครับโน่นเดินนำมาแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ซึ่งแผงของเราก็จะเป็นของเจ๊สมบัตินะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยมีมะละกอเลยครับ โล่งไปหมดแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะลงตรงนี้เลยขวามือเดี๋ยวเราจะเข้าไปเทียบท่ากัน จอดแล้วให้ ลูกน้อง ของเจ๊เขาขนลงครับนี่ครับ แต่ละคนขมักเขม้นครับ ทำงานเหมาครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูครับตอนลง ก็ให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็กำลังลงมะละกออยู่ครับ คนงานก็ลงอย่างขมักเขม้นครับ ก็จะเก็บลงมาทีละลูกละลูกลงมาใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ค่อยลำเลียงไปไว้ที่ นู่นที่แผง รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ค่อยมีมะละกอครับ ส่วนมากใช่ไหมแผงจะโล่งๆครับมีบ้างเป็นบางส่วน อย่างข้างหน้ารถก็ไม่มีเลยครับนู่น ครับเห็นไหม นี่กำลังลงอยู่ แป๊บเดียวครับไม่นาน ส่วนข้างหลังนั่นก็ไม่ค่อยมีครับโล่งๆวันนี้ สงสัยของก็ยังไม่เข้าก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ก็ตี 3กว่าๆครับตี 3:30ก็ใช้เวลา ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งในการลงครับเห็นไหมครับถ้าลงไปเสร็จแล้วก็นี่ครับไป packing แล้วก็ขึ้นแผงเลยครับของเรา ดูครับมะละกอ นี่ แยกแยกแยกใส่โฟม packing ขึ้น แล้วก็มีคนมาซื้อโดย ก็ถือว่าโอเคครับ มะละกอของเรา ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ เช็คของเช็คอะไรก็เตรียมตัวกลับกันครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใช้เวลาเดินทางมาก็นานพอสมควรครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ การเดินทางของมะละกอฮอลแลนด์ส่วนเราครับ ก็ใช้เวลาโดยรวมประมาณคร่าวๆครับ 13 ชั่วโมงเต็มๆครับ ทั้งเดินทางทั้ง มาถึงทั้งพักทั้ง แวะทานข้าวกินข้าวทำอะไรพักรถแล้วก็มาถึงก็ประมาณ 13 ชั่วโมงครับนี่ ผมออกจากบ้านมาบ่าย 2:30นี่ตี 3 ตี 3:30นี่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เรากำลัง เดินทางกลับกันเลยครับ ออกจากตลาดสี่มุมเมืองครับ โอ้ยครับ ก็ถือว่าใช้เวลา พอสมควรครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ทำเวลาอะไรมากมายครับ ก็เท่าที่ เห็นก็ค่อยๆมาครับ นี่ครับรถก็หลั่งไหลมาซื้อ ของไปจับจ่ายใช้สอย บาง คันก็เอาของมาลงนะครับ เหมือนเรา บางคันก็มาซื้อของไปขายปลีกย่อยอะไรประมาณนี้ครับ ตลาดสด ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ก็จะมีสาระดีๆมาฝาก ที่ช่องของเรา Doingern channel อยู่บ่อยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเรา บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ